ให้เบอร์โทรโทรศัพท์อ่ะให้เบอร์โทรไปประเทศหน่อยนะ ฉันยังไม่ขึ้นเดี๋ยวฉันก่อนก่อนรับรับขันก่อน แล้วขึ้นไปบ้านก่อนนะทานข้าวก่อน ให้ลงมาเขียนด้วยสิ ภาษาจีนเอาไปโลกเกสรนะเอาการดรนะครับผมไปย้อน ไปมาที่นี่ โอเคเดี๋ยวส่งมือกันมาดีใจนะนอนนี่สักสิบได้ไหม เข้าแถว เอาเอาได้ฝากไปไว้ก่อนที่เสร็จแป้ฝากว่าอันนี้ฝากดรไปห่อกันนะนะ ดรห่อแล้วก็ให้ไอ้เฮียไปห่ออันนี้ห่อเป็นบานะอันนี้อย่าให้ใครเอาไปกลับกลับไปกรุงเทพอันนี้เก็บที่นี่ครับผมมาถ่ายรูปก่อน มันเหลือ มาก็ขึ้นมาใหม่ดีใจแดงนี่ไหน แดงนี่ไหน มาถ่ายรูปขึ้น เก็บเก็บเก็บมาให้รถกัน เก็บ เย็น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  เย็น ดีใจดีใจนะขึ้นบ้านใหม่อยู่แล้วสบายใจ สมองใสสบายหัว สร้างบารมีสร้างบารมี สาธุกันมาเมื่อไหร่เอาไปจังกวางดิ อาจารย์กองกองไม่เหรอ พวกเพื่อนเขาเซ็นมันมันได้ไหมค่ะ ตู้กำนัน กำนันยกกระทั่งเจล่ามามาอยู่กับดรนี่ไงเพราะว่า ถวายถวายเงินน่ะดรนี่เป็นกำนันลูกหม้อต้องเป็นน้องชายนะ เดี๋ยวนี้มาฝาก เดี๋ยวนี้มาฝาก เออโอเค โอเคเข้าพอไป พอ เราจะแสดงมา ดีใจดีใจ สร้างบารมีร่วมกันทุกชาติจนถึงนิพพานนะ มาชาติใดก็พบกัน ได้เป็นมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีทุกคนนะถึงนิพพาน อาโล อาตา เสียงแรงต่อหุ่มหุ่มจมจมสาธุอนุโมทนาให้ฮับกุศลความดีเป็นเป็นกันสิ่งสิ่งสักกรรมเลยนะนอสาธุ สาธุสาธุกุศลที่นาย วันนี้ รับนิพพานด้วย นิพพาน สมบูรณ์แข็งแรงด้วย พุทธศาสนา พระนิพพานด็อกเตอร์มาช่วยเอาเอาแบบพอบอกเงินมาถวายเราอ่ะเดี๋ยวค่อยเอา เดี๋ยวพักเกษียณหน่อยนะ ดีใจสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อยังไม่ขึ้นนะขอไปไหว้ก่อน ไม่ว่าเข้ากันนะพักผ่อนกันนะ เข้าแล้วไปเตะเที่ยวมาพี่มาเข้าเขาฟื้นแล้วน่ะเด้อขออภัยได้ไปไปหาเมียไรกรุงเทพอ่ะลูกหลานมันมีเวลาจะสั่งไปเทศ ธรรมะ ไอ้ไอ้ เจ้าจะดีเลย